สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผม ToomIT Channel Channel IT ที่มีสาระดีๆมากมายนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนการเติมหมึกนะครับผมเป็นปรินเตอร์ของ Brother นะครับผมเป็นรุ่นT-300 300ครับผม ครับผม ตัวเครื่องก็จะเป็นปรินเตอร์แบบ all in one นะครับผมนี่อันนี้คือตัว body อันนี้ผมเตรียมการไว้ละ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นหมึกนะครับผมตรงนี้ หมึกก็จะมีอยู่ จะเป็นน้ำเงินแดงแล้วก็เหลือง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้สีดำอยู่มาในกล่องเหมือนกันนะครับอยู่ในกล่อง นี่ตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็ฉีกหมึกนะครับฉีกถุงออกมาเลย ครับ สีดำก็ถ้าหมึกใหม่นะครับจุกตรงนี้จะยังไม่ได้เปิด เราก็แกะเลยแล้วกัน นี่ครับผมแกะมาแล้ว โอเคนะครับ แล้วเราปิดฝาสนิทเลยตรงนี้ เปิดจุกตรงนี้ขึ้นมานะครับจุกตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้สำหรับ ตัวแท้งนะครับก็จะมีสีดำสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง <coughs> อากาศไม่ค่อยจะดีครับผม จากนั้นเปิดจุกมาเลยแล้วใส่สีดำครับใส่สีดำใส่สีไหนก่อนก็ได้ครับผมใส่ไปเลยนะครับ ตรงนี้ ตอนใส่ก็ระวังหมึกหกนิดนึงนะครับ อันนี้ตอนใส่แล้วก็บีบได้เลย ข้อควรระวังนะครับผมในการเติมหมึกที่เป็นเอา printer ink tank แบบนี้ ก็อย่าใส่ ผิดสีครับผมทำไมงั้น ศูนย์ตีหมดประกันเลยครับผม เหมือนแบบเสียตังค์ซื้อใหม่เลย แต่ถ้าเอาไปให้ช่างตามร้านซ่อมต่างๆก็ดูดหมึกก็จะมีค่าใช้จ่ายครับผม โอเคครับสีดำผ่านไปนะครับผม ต่อไปก็สี เหลือง แกะเลย Printer Brother สังเกตนะครับผมว่าสีดำจะมีปริมาณเยอะ กว่าปริมาณหมึกสีครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับ ที่คนเอาไปใช้กันก็จะ ใช้สีดำกันเยอะครับผม ตรงนี้เติมสีดำเสร็จนะครับก็ปิดจุกเลย กันหมึกกระชอกเข้าไป ต่อไปครับสีเหลือง <coughs> สีเหลืองใส่ไปเลยครับ ครับผม แล้วการคีนหมึกนะผมก็ ตัว Brother ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีโดยประมาณนะครับผมต่อไปสีน้ำเงินนะครับ ก็ ปิดจุกไว้ก่อนครับผมอันนี้เปิดเผื่อไปเลย เงิน โอเค เหลืออีกสีหนึ่งนะครับสีสุดท้ายสีแดงนะครับ สีแดง ฉีกถุงมันกันครับผม ถ้าไม่ฉีกเราก็เอาขวดตัวนี้ออกมาไม่ได้ ขำๆครับ เปิดจุก โอเคครับผมตอนนี้หมึกก็ใส่ครบทั้งหมดสี่สีนั่นนะครับผม มาถึงขั้นตอนต่อไปนั้นจะเป็นขั้นตอน คีนหมึกนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะคีนหมึก เรามาใส่กระดาษก่อน ส่วนปรินเตอร์ของ Brother นะครับการ feed กระดาษจะ feed จากด้านหน้านะครับจะไม่เสียบจากด้านหลัง ครับผม ผมขอหากระดาษ A4 สักครู่ครับผม เป็นกระดาษ A4 นะครับผม โอเค เปิดถาดตรงนี้มาครับถาดตรงนี้นี่ครับผม ดึงได้เลย ตรงนี้เราปิดก่อน ใช้น้ำหนักนิดใช้แรงนิดนึงก็ได้ครับผม มันไม่พังหรอกแต่อย่าแรงเกิน โอเคครับผมเหมือนกับการด่าได้แต่อย่าแรง ใส่เข้าไปนะผมกดให้มันดังกึ๊บ เรามาสังเกตตรงนี้นะครับผมตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับผมมันก็ จะ ขึ้นประมาณว่า Did you fill เหมือนประมาณแบบให้ใส่กระดาษอะไรเงี้ยให้ใส่สีพอเราใส่เสร็จปุ๊บอะเรากดเย็ดไปเลย โอ้ไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมครับผม ขึ้นประมาณนี้เรากด yes นะกดที่ตรงนี้เลย เป็นลูกศรขึ้นนะครับผม กดปุ๊บ กดเนี่ยครับผม อ๋อเป็น Y สักครู่ครับ โอเค กดตรงนี้ย้ำๆครับผมเนี่ยปุ่มนี้ ย้ำๆ ตอนนี้ก็มันก็กำลังจะทำการคีนหมึกเข้าไป นี่ก็รออย่างเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของตัวปรินเตอร์ ไม่มีอะไรมาก ปิดไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับผมรออย่างเดียวครับรอ ถ้ามีเสียงแบบนี้นะครับคือประมาณว่า ตัวหัวพิมพ์กำลังดูดหมึกเข้าไป ระหว่างนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะ pause ไปก่อนแล้วกันตรงนี้ ครับผม เดี๋ยวจะกลับมาตอนปรินเตอร์เสร็จสมบูรณ์ครับ โอเคครับผมกลับมานะครับผม clean หมึกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับผม ตรงหน้าจอตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้มันจะเขียนว่า set paper and pass start นะครับผมประมาณว่า ให้เราเซตกระดาษคือเราใส่กระดาษตรงนี้ก่อนตรงช่องเนี้ย เห็นไหมไม่เห็น นี่ครับผมตรงช่องนี้ นะครับผมตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ เราดึงมาปุ๊บใส่กระดาษไปอันนี้ผมใส่กระดาษไว้รอแล้ว นี่นะครับผมเห็นไหม โอเคขาวๆนะครับกระดาษ เอาใส่ปุ๊บอ๋อเราก็วางไว้แล้วเราก็ ดันเข้าไป แล้วตรงเนี้ยมันก็บอกว่าให้เซตกระดาษ and กด start อะไรอย่างเงี้ย start ก็ตรงมันจะมีอยู่ตรงนี้นะผม start อาจจะเป็นสีขาวกับสีเขียว ปุ่มไหนก็ได้เหมือนกันครับผม ตรงนี้ผมจะกดเป็นสีเขียวแล้วกัน พอกดสีเขียวมันก็จะบอกว่า printing กำลังเหมือนประมาณว่ากำลัง print test ออกมา โอเคเครื่องปริ้นมาแล้วนะครับผม อันเนี้ยก็ปริ้นออกมาเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ไม่เกี่ยวผมใช้เป็นกระดาษรีไซเคิล อันนี้นะครับผม จะอันนี้คือการติดตั้งจะเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็จะมีพวกรายละเอียดว่าสีตรงนี้ออกครบไหม จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองแล้วก็สีดำตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น serial number ของตัวเครื่องซึ่งแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับเป็นของรีไซเคิลโอเคครับ อีกนิดนึงพอกระดาษตัวนี้ปริ้นออกมา มันจะถามว่า is quick quality นะครับผม quality แปลว่าอะไรไม่รู้ ก็กด yes ไป กดโอเคไปครับผม ต่อไป เหมือนประมาณว่ามันให้เรากดตรงเนี้ย กดลูกศรขึ้นเพื่อจะเซตเวลา แล้วก็กดเซตเวลาเลย โอเคครับผมปี เดือน12นะครับผม วันเวลาตรงนี้ก็เอาเป็นปัจจุบันเลย ซึ่ง แล้วแต่วันที่เราทำครับ วันนี้วันที่ โอเค เสร็จปุ๊บแต่ละอันเราก็กดโอเคครับถ้าเราเซตได้มันไม่ยากครับผมดูตรงจอ พอดีว่าโทรศัพท์ ตรงของผมไม่ค่อยชัดเนาะแสงเข้าด้วย ตรงนี้ก็select วันเป็น24ชั่วโมงหรือว่าจะเลือกเป็น12ชั่วโมงเลือกเป็น24ชั่วโมง ตรงนี้ก็เลือกวันขณะนี้เวลาของผมนะครับ 16:52 น.
โอเคเสร็จปุ๊บ52อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมถ้าปรินเตอร์พร้อมใช้งานมันจะเขียนประมาณว่าอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็น <laughs> ไม่เป็นไรก็ตรงหน้าจอตรงนี้มันจะเขียนว่า100% นะเป็นเลข100แล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้วก็ normal นะเว้นวรรคอีกนิดนึงก็จะเป็น01อันนี้คือเครื่องเสร็จแล้วพร้อมใช้งาน ก็จะสามารถปริ้นได้ถ่ายเอกสารได้อะไร ครับผมตรงนี้อีกนิดนึง สตาร์ทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นถ่ายเอกสารสำหรับขาวดำตรงนี้ก็ เป็นถ่ายสีส่วนตรงนี้นะครับปุ่มนี้ เป็นปุ่มที่ stop หรือว่ายกเลิกการพิมพ์งานที่เราสั่งมาผ่านตัวปรินเตอร์ตัวนี้ โอเคครับผมไม่ยุ่งยาก คลิปนี้ผมขอ จบเพียงไว้เท่านี้แล้วกัน ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ